กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
สนับสนุนโดย Krispy Kreme Cinnabon Bulgogi Brothers Pie Face Trocadero Group เจิ้งโตแกรนด์ซีฟู้ดแอนด์ไชนีสรีสอร์ทชั้น สามสิบเจ็ด โรงแรมอนันตราสาทรซินยอแซสซี่ ชั้น G ศูนย์การค้าสยามพารากอน Live Healthy จุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดี เครื่องกรองน้ำ alkaline อ่อนเยาว์ด้วยน้ำ alkaline ฝักบัวอโรมาผ่อนคลายสดชื่นฟื้นฟูบำรุงผิว หน่วยลับเฉพาะกิจ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ วันนี้จะพามาหน่วยรับเฉพาะกิจค่ะ ที่ The Superstar ดาวท้าดวลกันค่ะ แต่จะเป็นดาวดวงไหนนะคะ ที่จะมาสู้รบกัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมๆกันนะคะ แต่ที่แน่ ๆนะคะ วันนี้ต้องมีดาวดวงไหนดวงหนึ่งค่ะ ถูกรุมแน่นอนค่ะ ดาวดวงแรกมาจุติแล้วค่ะ น้องออฟปองศักดิ์ของเราค่ะ น้องออฟสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดาวดวงแรก
ชอบชุดพี่แหน่มากเลย
อย่าอย่า
เหมือนเหมือนคนเอาแบบผ้าขนหนูมาแบบมัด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 รวมกันตรงนี้
อะอย่างนี้วันนี้มาเนี่ยได้ข่าวว่ามาเวที
ครับ
The Superstar เฮ้ย
ท้าดวล
ท้าดวลกัน
ใช่
กับใคร
กับนิวจิ๋ว
นิวจิ๋วคือใคร
เดี๋ยวนิวจิ๋วคือใคร
นิวจิ๋วไม่รู้จักเลยรู้จักแต่ออฟปองศักดิ์
นักร้องคู่ดูโอ
ไม่รู้จักเลยไม่รู้จักเลยจริงมัน
ระดับแถวหน้าของเมืองไทย จริงเหรอครับ ไปอยู่ที่ไหนมาครับเนี่ยพี่แหน่
อ้าวที่จะเข้าข้างเธอเป็นพวกเธอ
อ๋อละละโอเคโอเค
เออเดี๋ยวฉันตกลงฉันเป็นพวกน้องแล้วไม่เอาเธอแล้วเออตั้งใจจะมาเอาเพลงมาฟาดฟันกับเขากัน
ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เรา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 มาในฐานะที่มีโปรเจกต์ดีๆด้วย ใช่ มีคอนเสิร์ต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อ่านในหนังสือพิมพ์เห็นบอกอะไรเลวๆ
ครับ
bad bad อะไรนะ
อ่าอ่าไม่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 มีเลวครับ
อะไรนะ
มีแต่ bad เฉยๆ
อ๋อไม่มีเลวนะ
Bad Friends ใช่ เป็นแบบว่า
แบบ
The The Battle of บี เอฟ เอฟ Concert เป็นคอนเสิร์ตที่รวมเอาความสัมพันธ์แบบเพื่อนในทุกรูปแบบมาไว้ในคอนเสิร์ต ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนรัก ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเพื่อนแสบ หรือว่าเพื่อนร้ายๆ เราก็มีมา
และอะไรมากกว่า
น่าจะร้าย
อันนี้พูดถึงตัวเองป่ะ อ้าว
เนี่ยเนี่ยหนูทำอะไรให้พี่นักหนา พี่ทำไมพี่ทำไมต้องว่าอะไรหนูนะ
แล้วจะเริ่มเมื่อไหร่ล่ะไอ้เนี่ยไอ้
คอนเสิร์ตใช่ไหมครับยี่สิบห้า
จ้า
ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ครับ
อันนี้ก่อนคอนเสิร์ตชื่อเต็มๆชื่ออะไร
The Battle of บี เอฟ เอฟ Concert ครับ
ยี่สิบห้า ยี่สิบหกมิถุนายนสถานที่
ใช่แล้ว Royal Paragon Hall ครับ
กี่รอบ
สองรอบ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก เมื่อกี้พี่แหนไม่ได้ฟังใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ฟังสิคะ
อ๋อ
พี่จะพูดให้น้องดูดีเพิ่มรอบไหม
อ๋อ อ๋อ เพิ่มรอบไหม
โอ้ยน้องอ่ะ
ตอนนี้เนี่ย ขอให้บัตรขายให้หมดรอบก่อน <laughs> ครับ
แต่ละวันนี้นี่ สองคนนั้นน่ะศึกแต่งตัวนานมากนะ
อือหือ
แล้วแต่งคิดว่าจะสวยกว่าออฟมา
เอาว่าพื้นฐานนั่นแหละคือต่อให้สภาพดีแค่ไหนทำไมแขวนไม่ดีอะเอาว่ามันก็คงยาก
เออ เออพี่ก็ว่าต้องต้องคุยกับเขานิดนึงนะนี่ตกลงไอ้เพื่อนร้ายเพื่อนร้ายเนี่ยตัวจริงใช่ไหมเนี่ย
ใช่ แต่ว่าเอาจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเพื่อนร้ายอาจจะไม่ใช่ออฟแล้วล่ะ
ใคร
น่าจะเป็นพี่แหน่ที่คอยเป็นอ่าคอยบิวตลอด
สวัสดีค่ะน้องนิวน้องจิ๋วค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่แหน
นี่เมื่อกี้เนี่ยเขาเมาหรือเปล่า
ใครคะ
คู่แข่งอ่ะ
เหรอคะ
อืมที่บอกปะทะอะไรกันน่ะ
มาว่าอะไรคะ
เขาบอกว่าอะไร เขาเมาบอกว่าแบบร้องเพลงสู้เขาไม่ได้
อุ๊ยตา
เออพี่ไม่จะพูดยังไงอ่ะ
ย อุ๊ยตาย
อันนี้เขาพูดเองใช่ไหมคะทางบ้านไม่ได้ตัดสินนะ
แล้วพี่ปรับ พี่พูด
อ๋อ
จริงแล้วอย่างนี้เห็นเขาบอกว่ามีการปะทะอะไรกันแล้วเขาบอกว่าเขาก็เต็มที่งานนี้
ค่ะ ค่ะ
ใช่
เขาก็แพ้ไม่ได้เพราะว่าสองคนสองลุมหนึ่ง
พี่แหนทาง
อืม
เออ
เราก็ไม่ต้องทำอะไรมากมันก็ไหวอยู่เออ
เออ
แต่พี่เชื่ออย่างหนึ่งนะ
ค่ะ
เขาบอกเขาไปบนบานศาลกล่าว
เนาะ
เขาเสียหัวหัวหมูเยอะมาก
ทำไมอ่ะ
อ้าวเขาสู้ไม่ได้ไงใช้ไสยศาสตร์ช่วยนี่ดูนางสิ
ค่ะ
ดูท่านางสิ
ดูส้นสูงค่ะพี่แหน
ส่วนนี่จะเล่าให้ฟังตอนแรกพี่นึกว่าพี่ก้องปิยะมา
โอ้ยโอ้ยลายอะ
ว้ายตายแล้วสูงเหมือนพี่ก้องปิยะเลย
ลายอันนี้แม่ชีที่ไหนมาที่นี่คะเนี่ย ใครเอาแม่ชีปล่อยแม่ชีมาแถวนี้
พี่แหน่เอง
อ๋อพี่แหน
อ่าพูดนิดหนึ่งได้ไหม
ค่ะ
ออฟเสี่ยงชีวิตมากที่มาสู้กับสองคนนี้
ทำไมอะครับ
ออฟสู้เขาได้ยังไง
อุ้ย
อ๋อพี่ไม่ได้ดูถูกออฟพี่พูดให้กำลังใจออฟให้ออฟต่อสู้
อันเนี้ยไม่ได้หมายความว่าให้กำลังใจเลยพี่แหนอันนี้พูดเรื่องจริง
ค่ะก็ก็จริงอะเนาะ
อืม
พี่แหนกำลังเข้าธีม
ว้ายแรง
บี เอฟ
เออ
แต่จริง
เอฟอย่าง
เบียร์แฟร์เบียร์แฟร์
จริงๆแล้วอย่างนี้จริงๆแล้วนะเขาไม่มีใครแพ้ไม่มีใครแพ้ชนะกัน
นี้
ใช่ค่ะ
เลย ทั้งสามคนเป็นเพื่อนรักกันมาก
อ่าฮ
ครับ
ค่ะ
ะ
แต่ระวังแทงข้างหลัง
อ่า
มันก็ต้องมีบ้างแสบๆคันๆค่ะ
จริงๆมันต้องมีชีวิตจะได้มีรสชาตินะ
ใช่ฮะใช่
ใช่ค่ะ
คนเราจะเป็นแม่ชี ดีบริสุทธิ์ธรรมะธรรมโมพุทโธอรหังสังโฆสังฆัง
อ๋ออันเนี้ยถ้าถ้าจะเอาจบบทสวดนี้หนูขอกลับไปแต่งตัวเปลี่ยนแต่งบ้านกลับบ้านก่อนนะคะ
เมื่อกี้มันเราจะดูกันข้างในนะมันจะมีตรงเวทีเนี่ยปะทะกันคือออฟเอาเพลงนิวจิ๋วไปร้อง
ครับ
นิวจิ๋วเอาเพลงออฟไปร้อง
ครับ
แล้วก็มีเป็น battle กันอีก
อือหือ
แต่ตอนนี้เรามาดูว่าประสาทสัมผัสใครที่จะไวกว่ากัน
อ่ะได้ครับ
อ่ะอย่างเช่นอ่ะออฟร้องเพลงมาเพลงหนึ่งก่อนแล้วเพลงสุดท้ายเหมือนที่ทำเล่นๆกันอะ มานึกเพลงหนึ่งร้องมาเลย
นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีเขาคงไม่มาขี่ควาย
อ่ะควาย
โอ้ตาย
ควายอะไร
ควายควายควายเท่านั้น ก็มีแต่ควายควายควายอย่างเดียว
เดี๋ยวเธอแบ่งคนละคนดิเอาทีละคนดิ
อ่ะจบจบจบคำว่าอะไรจบว่าเดียว
ต้องเดียวจบเดียว เดียว
เดียวได้อ๋อ
นี่ไม่ให้ร้อง
อ๋อเหรอ
ไม่เล่นด้วย ตา
อ่า
มีอยู่เรื่องหนึ่ง
ค่ะ
คือเรื่องร้องจัดเต็ม
ครับ
ค่ะ
แต่เรื่องเสื้อผ้าล่ะยอมกันไหม
พี่แหนดูสีเสื้อเขาก่อนสีขา
อืม ตุ้มตุ้ม
ตอนแรกเข้ามา
นี่นี่สู้ไม่ได้ต้องใช้สีสู้ไง
ตอนแรกเข้ามานะคะพี่นึกว่าวันเชงเม้ง
ค่ะ
โอ้
กระดาษเงินกระดาษทองอะ
อ๋อ
โอ้
นึกว่าปิดลูกนิมิตค่ะ
ที่ผาอ๋อใช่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 โอ้
เออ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 
อะไรอะไร
อ๋อ อ๋อเมื่อกี้เห็นกล้องอยู่คุยกับกล้องตอนนี้ตารายเบลอไปหมดแล้วอย่างงี้
แต่พี่แต่พี่พูดอย่างหนึ่งนะนี่
แบงค์มากเลย
ค่ะ
เมื่อกี้อะเพลงสุดท้ายอะ
ฮะ
ค่ะ
ที่ อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่
Bad Friend ใช่ไหมคะ
Bad Friend ที่ออฟเอาเพลงน้องมาร้องอะ
ที่ไหนคะ ฉันก็รักของฉัน
ครับ ฉันก็รักของฉัน
โอ้โหนี่ เป็นยังไงพูดตรงๆเลยพูดตรงๆพูดตรงๆพูดตรงๆ
อ่ะนี่ไง นี่ก็เสียมนี่ก็เสียมดีเหลือเกินพี่แหน่ก็
ฮะ
ก็ดูมีเขาก็มีเขามีเขาเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
เสียมดีเหลือเกิน
พี่พูดจริงๆเหรอคะพี่แหน
พูดจริงพูดจริงพี่พูดตรงๆนะพี่ได้ยินพี่ได้ยินแฟนคลับพูดเลยนะ
คงแบบ ยังไงอะเราค่ะค่ะ ค่ะ
บอกว่าสู้ไม่ได้เลยนิวจิ๋วสู้ไม่ได้เลย
โอ้จริงเหรอคะจริงเหรอคะ
เอานิวจิ๋วสู้ไม่ได้เลยเหรอเดี๋ยวเอายังไงคะนี่ประธานโทษถ้าถ้าเกิดว่าจะเสียมแล้วสติตัวเองไม่ดีขนาดนี้พี่แหน่หนูว่าหนูหนูว่าพี่เลิกเถอะค่ะ
สู้นิวจิ๋วไม่ได้สู้นิวจิ๋วไม่ได้
อ๋อ
คอนเสิร์ตอันนี้น่ะธรรมดาเจอกันบ่อยแต่
ครับ
ค่ะ
ว่าเฉียดไปเฉียดมา
อ่าฮะ
ใช่
ผิวเผินไปผิวเผินมาแต่นี่
ค่ะ
ปัง
ซึ่งซึ่งหน้า
ใช่
อือฮึ
ออฟเคยขึ้นคอนเสิร์ตนิวจิ๋ว
ค่ะ
อืม
เราเชิญเขามา
ใช่
เราก็
แต่เราเขาไม่เคยเชิญเราไปขึ้นคอนเสิร์ตเขาเลย
บ้าฉันเคย
จ้าเธออ๋อคำว่าเรา
คำว่าเราคำว่าเราไม่เคยเลย
นี่นี่
แค้นแค้นแค้น
ฟังนะเขาจะเชิญทำไมกับคนที่ไม่มีประโยชน์สำหรับเขา
ค่ะ
ไว้
โอ้ พี่แหน
มาถึงหนู
เพศหญิง
อุ๊ย ก็หนูสิ
ก็พวกเรา
อ๋อ
อ๋อ
เอ๊ะ
เอ๊ะเราสะกดยังไงอะงง
อ่ะ อ่ะเอางี้ใครก็ได้ค่ะขอยานิดนึงเพราะว่าตอนนี้เอ่อประสาทพี่แหน่เริ่มมาแล้วค่ะกำเริบอาการกำเริบก็วันนี้จริงๆต้องขอบคุณพี่แหน่มากๆ
ใจ
ใช่ค่
ที่ที่
เลย
สร้างความ
ะ
ที่ใช่มาสร้างความบันเทิงให้เราด้วยนะครับแล้ว
บันเทิงชื่นใจ
ใช่แล้วก็พี่แหนก็มีความรู้สึกว่าพี่แหนก็แบบมาเยี่ยมเยียนถูกเวทีที่สุด
ก็ทำให้เราได้มีโอกาสมาพูดคุยด้วย
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวแหนจะไปเชียร์ข้างล่าง
ได้
โอ้ยขอบคุณมากครับดีครับดีครับ
ดีไหมคะดีไหมคะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเราต้องมีความสุขที่สุดเลยเ
อื
ค่ะ
ราจะเห็นสองคนปะทะกัน
ม
อ่
นี
ครับ
า
่
เบาๆหรือหนักๆแต่พี่พี่พูดพี่พูดพี่พูดพูดนิดนึงไหมนี่
เอาหนักๆเลยค่ะ จัดหนักให้คุ้ม ฮะ
ค่ะ
ยังไงยังไงเรามีหักหลังนะ
อ่าฮะ
อืม
เราอย่าตามสคริปต์หมด
ค่
อืม
เออเขาไม่ได้ยิน
ะ ไม่ได้ยินค่ะเขา
อืม นี่ขนาดบอกว่านิดนึงพูดนิดนึงนี่ล่อไปทั้งหมดอ่ะชั่วโมงกว่าแล้วนะคะเนี่ยพี่แหน
สวัสดีเลยแล้วกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เนี่ย <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ดูสิคะเดอะซูเปอร์สตาร์ดาวท้าดวล เลิศอลังการมากเลยค่ะ
เปิดสมรภูมิกันแล้วค่ะกับ สอง ดีว่าและ หนึ่ง ดีวาแห่งยุคนิวจิ๋วและอ๊อฟปองศักดิ์กับการเผชิญหน้ากันเป็นครั้งแรก และเป็นการเปิดสนามรบปะทะเสียงกันครั้งแรกกับซิงเกิลใหม่ในเพลง Bad Friends และก็ยังมีโปรเจกต์คอนเสิร์ต The Battle of บี เอฟ เอฟ Concert ให้แฟนๆ ได้ตามไปแซ่บกันอีกด้วย โดยงานนี้รับรองค่ะ เสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างจัดเต็ม ส่วนเรื่องของลีลาและ acting ของแต่ละคนก็เรียกได้ว่ารับรองค่ะว่าเผ็ดแซ่บตามแบบฉบับตัวแม่อย่างแน่นอนค่ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ